อยู่ที่ตลาดนั่นแหละ
กระเทียมเก่าก็เจ้านั่นแหล้ว
วันที่สองของผม พ่อเขาเป็นประเด็นนักเรียนวัดบ้าน
คันคันบ่มีเทศมันก็ต้องสันวัดไผวัดมันแหละ ผู้แหวนผู้แหวนเสียก็
รอเปิดว่ามือห่อ
ผู้แหวนเสียก็มีแหวนในมือนี่แหละ คันมีเทศมันจะจังอยู่วัดบ้าน
เอาผมไม่ได้ยอม
อยู่น้ำปิบร้อนเขาปิบแล้วเอายังบ่เศร้าก็โหดอก
อยู่ปิดปิด
เออใส่ยัดทำไมมันหลุดลงไปในปี
เอาเอาอ๋อ
เอาเอาได้
ส่วนมากบ่ได้เทศได้ล่ะสองสองปีสามปีมาแล้ว
ขนมพาปี
อันนั้นพาปิด
มันบ่ฮู้จักว่ามันเสียตอนใดซ้ำเดียวนี่
ไปขู่ว่า
ฟัง
อัน
บ่ปานนั้น
เจ้าของเนี่ยอันความลืมนะ
อืม
ก็
เมาแต่หม
ย่องยังไงเอาแว่นเอาไปเจอทุ่งมันจะเจอทุ่งฮาวตัวนี้
เอาเมาแต่มวน
ก็ที่หอนมืออื่นมือ
ประดับดินก็เครื่องเลย
ภาษาเอาไว้ดีว่า
นี่น้อมแบบแบบเดียว สิแบบแบบเดียวสิออกคนซ้ายอยู่
เข้ามาเข้ามาแล้ว เจ็ดตุลา เขาไม่ออกเลย หยอกหยอกเลย
อ่าอยากอยากใส่พลังงานเองก็แล้วแต่แล้วเนาะ
ไปอย่างลงไปเลย
เราไม่เอาข้าวเหนียวเดี๋ยวผมส่งมาข้าวเหนียวก็พอ เราไม่ได้ก็ได้เยอะๆนะอ่านไปนะเอามาเสียงไฟมันอ้อนอยู่ก่อน เราไปได้เฮปโปคุณนานแก่เสื้อโซ่จ้า มันก็ผ่านคือ มันเป็นเงาเนี้ย เงาหามันยังไงนะ มันพอเขาดูมันแกงจะทำไมแต่ครับ กูจัดตัดตรงตัดมาให้ไม่อยากนะ จะมองสุดเลย ตามใจ เพลงเราข้างเพลง อาทิตย์ก่อนพูดถึงหนังครับ
แต่ไปยกไปตีละ
ก็มาไม่เหรอ ซื้อเพื่อนเนาะ
คือไก่
อืมบอก
เออ ใส่เฮ็ดตอนนั้นตัวนี้เนี่ยของสกายนี่มันเด็ก
นี่นี่ออม
เออไว้ให้แล้วคุณร้าน
นี่ก็ออมเหมือนกันนี่
อันเดียวกันนะคุณช้างคือๆแล้ว
ออมสองออมคล้ายๆกัน
แล้วออมสกกระแต
อ๋อ
เนี่ยไอ้กูจะไปออมบ้านสกกระแต
อืม โอ้ย
ที่หอกระสากเนาะปิ้งกระแตปิ้งเขาติดเขา
อืม โอ้ยป่าเนาะป่ากระแตโน้แต่หาดนะ อืม
เขาพูดเสือโกงเสือ
ยกยกโบราณของแนวนั้นละ
มวนได้แต่กินนะ เอากระสากมากไปหยาดนั่นพวกเขาจะไป
เขาสากอีก
เขาเขาสิตั้งใจ
หยาดกระสาก
เขาสิตั้งใจไปหาอย่างนี้ได้
คือนี่เนาะ
ไปไปใส่เบ็ดผู้เขาว่า
ไป
ไปหาครัวกระหอกกระแตแล้ววัน
ก็อยู่หอกระสากเขาก็ระบี
นั่นแล้วเขาไปหา
คนหน่อยๆนะแต่กี่ป่านะมันหลายหาด
เอา เอามาตากแซวๆอยู่แล้วว่ะ
จ้าย่างไว้แล้วก็เตะไปดี
ป่ากระแตที่หมูป่า
บอกหาเนาะ
หมายหมายถึงว่าอัน เวลาถวายแล้วอะนะพระเอามาตากแซว ตำ
ทางการกิน
มาตากแล้วก็กินกับตำบักหุ่งแล้วบัด
ปลา ลูกปิ้งตัวที่โตห้าโตไม่ไม่หรอกลงไป
ลูกหนาตัวใหญ่ๆเนาะ ลูกหนาพี่เนาะ
โอ้โหนี่ได้ปลาดุกปลาลานเลย
ก็ได้ ได้แล้วตลาด
หิวเข่าเนี่ยตำมาบักทองมันมาหอดทัน มันเป็นหยังตีปลาบักทองหิวเข่า บักทองมันมาหอดทันละเดียวนี่มันหิวเข่าไปแล้วบักทองมันเป็นหยัง
ยายยายสำเรา
จะได้ดมยาดมเนี่ยซ้ำหิว
ยายเสายายสำหิวเขา
จะเข้าไปละมั้ง
ไปแล้วเอาละตับมันหุ้ง
เนาะ
เรา เรามาตั้งแต่เช้า
มาห้อยเกยเลยทาง
หิวเข่าน้อง
กิน กินขนมมันยายตุนเราลงไปให้ก็ แซ่บว่าซั่น
ยิบเข่าข่อยข่อยอุ่นคนหนึ่งสองสี่คนตอนนี้ ห่อนเลย
ย้ำนะสอง